สบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องสบ,บายดีอ่ามาตามคำเพียง้องตรงการของพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ายักได้ดินอยู่ไกลทางย่างเนาะอยู่ใจกลางซุ้มซนเนาะไฟฟ้าน้ำประ่าดึงมาให้ครบเด้อเนาะอยู่ห้างจากดุงโดกเพียงแต่4ี่กิโลเมตรเนาะบ้านห้วยเตยเด้อเนาะอยู่บ้านห้วยเตยหอมหกเนาะห้างจากทางย่างประมาณร้อยห้าสิบเมตร เลือเข้าหอมห้าก็ได้เนาะเข้าหอมห้าก็สิประมาณสามร้อยเมตรเนาะดินงามๆแบบนี้เนาะหากกระบุกเบิกแล้วหากกระบุกเบิกตัดแล้วทางให้แล้วเนะานเนะอบอนใดที่ยังตั้มเนาะยังจีทมให้เติมเด้อบอนใดที่ยังตั้มเนาะทางเขากาจะปูหินให้เด้อเนาะอยู่ในโครงการนี้เนาะดึงนำ้ำดื่มไฟเข้ามาครบสุดเนาะ ทางที่เห็นทั้งหลังนี่ก็จะเอาดินมาคอมมาใส่เนาะจะเอาลดโลมาโลให้งามๆทางกว้างหกเมตรเด้อเนาะในโครงการทางกว้างหกเมตรกว้างเนาะอ่าทาในใดที่ว่ามีจุดประสงค์เนาะอยากตังเงอนเนาะออกพรรษานี้แนะนำเลยเนาะแนะนำเลยดินงามๆแบบนี้ มีจํานวนจํากัดเด้อเนาะมีจํานวนจํากัดมีแต่เฮกตาร์ปลายปลายน้อยเดียวเนาะตอนนี้ลูกค้าก็ได้มาจับมาจองมาซื้อไปแล้วสิบกว่าตอนเนาะยังแต่สิบปลายตอนเท่านั้นเนาะยังสิบปลายตอนเท่านั้น <BI> ดวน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 เด้อเนาะมาจับมาจองเด้อเนาะมาเบิ้งเด้อดินงามงามแบบนี้ใจกลางซุ้มซนเนาะใกล้ตลาดใกล้หงเฮียนใกล้หงหมอ สะดวกสบายงามๆแบบนี้เลยเนาะ